เงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2565/66 งวดที่ 11 เคาะแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด เงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 เคาะแล้ว งวดที่ 11 ภายหลังจากที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2565/66 รอบที่ 1 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้โอนเงินให้เกษตรกรอย่างต่อเนื่องมาจนถึงงวดที่ 10 และงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 9 เพิ่มเติมสำหรับกลุ่มที่ตกหล่นกำหนดโอนภายในวันที่ 21 ธันวาคม 2565 เงินประกันรายได้ที่ผ่านมา ล่าสุด นายทิวลิต พรพันธวิทย์ นายกสมาคมส่งเสริมชาวนาอีสาน และในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ในการชดเชยเงินส่วนต่าง ราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 รอบที่ 1 เผยกับฐานเศรษฐกิจ วันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 2565 กรมการค้าภายในเปิดเผยว่า คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้มีมติในคราวที่ประชุม เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยเงินส่วนต่าง ประกันราคาข้าวให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 รอบที่ 1 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 งวดที่ 11 คำนวณจากราคาข้าวชนิดต่างๆ ย้อนหลัง 7 วันทำการ ตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ความชื้นไม่เกิน 15% เกษตรกรที่แจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2565 ข้าวเปลือกหอมมะลิ ชดเชยตันละ 1,099 บาท 45 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยตันละ 607 บาท 43 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีชดเชยตันละ 110 บาท 98 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยตันละ 361 บาท 43 สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวราคาสูงกว่าเป้าหมายจึงไม่มีการชดเชยในรอบนี้ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จะโอนเงินให้เกษตรกรภายใน 3 วันทำการ ขอบคุณข้อมูลที่มาจากฐานเศรษฐกิจ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโสรญามีเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ